คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า แค่การหกล้มเรื่องเล็กๆ ที่เราเห็นบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน จริงๆ แล้วอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตผู้สูงอายุไปตลอดกาล มีตัวเลขงานวิจัยจาก Journal of Orthopedic Surgery and Research ปี 2022 ระบุว่าผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 65 ปี เกือบ 1 ใน 3 คนจะหกล้มอย่างน้อย 1 ครั้งใน 1 ปี ฟังแล้วอาจจะตกใจใช่ไหมครับว่าแค่การก้าวพลาดหรือสะดุดเพียงเล็กน้อย จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยขนาดนี้ และที่สำคัญไม่ใช่ทุกครั้งที่ล้มแล้วจะลุกขึ้นมาได้เหมือนเดิม เพราะการหกล้มในผู้สูงอายุอาจนำไปสู่กระดูกสะโพกหัก ต้องนอนโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ บางรายอาจต้องผ่าตัดใหญ่ และงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าหลังผ่าตัดสะโพกหักแล้ว ผู้สูงอายุกว่าครึ่งหนึ่ง ไม่สามารถกลับมาเดินได้อย่างปกติอีกเลย ยิ่งไปกว่านั้น การล้มครั้งเดียวไม่ได้กระทบแค่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อจิตใจด้วย ผู้สูงอายุจำนวนมากกลายเป็นกลัวการเดิน ไม่กล้าออกไปไหน สุดท้ายเคลื่อนไหวน้อยลง กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง กลายเป็นวงจรที่เสี่ยงต่อการล้มครั้งต่อไปอีก เพราะฉะนั้นการหกล้มในผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่ไม่ระวัง แต่เป็นภัยเงียบที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด และถ้าเราเข้าใจสาเหตุ พร้อมทั้งหาวิธีป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยยืดทั้งคุณภาพชีวิต และความมั่นใจของผู้สูงอายุได้อย่างมากเลยครับ คุณผู้ฟังครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพออายุมากขึ้น เรื่องการหกล้มถึงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าวัยหนุ่มสาว เรามาลองแยกดูกันทีละปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกคือเรื่องระบบการทรงตัว เมื่ออายุเพิ่มขึ้น การทำงานของหูชั้นใน สายตา และระบบประสาทที่ควบคุมการทรงตัวจะค่อยๆเสื่อมลง ทำให้ร่างกายตอบสนองช้ากว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น เดินบนพื้นขรุขระ หรือเจอสิ่งกีดขวางที่ต้องก้าวข้าม ผู้สูงอายุจะใช้เวลานานกว่าจะปรับตัวทัน จึงเสี่ยงสะดุดหรือล้มได้ง่ายขึ้น ปัจจัยที่ 2 คือกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลง งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า ภาวะซาโคพีเนีย หรือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การยืน เดิน หรือแม้แต่การลุกจากเก้าอี้ทำได้ยากขึ้น ยิ่งกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงมาก ก็ยิ่งทรงตัวไม่ดีและล้มง่ายขึ้น ปัจจัยที่ 3 โรคประจำตัวและการใช้ยา ผู้สูงอายุจำนวนมากมีโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ซึ่งโรคเหล่านี้บางครั้งก็ทำให้มีอาการวิงเวียน ชา หรือการรับรู้ช้าลง อีกทั้งยาบางชนิด เช่น ยาลดความดันหรือยานอนหลับ ก็มีผลทำให้ความดันตก หรือง่วงซึมง่าย งานวิจัยของ USPSTF ที่ตีพิมพ์ใน JAMA ปี 2025 ยังชี้ชัดว่าการใช้ยาบางประเภทเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการล้มจริง ๆ ด้วย
ปัจจัยที่ 4 คือสิ่งแวดล้อมรอบตัว ในงานศึกษาของไทยที่จังหวัดศรีสะเกษพบว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการล้มมากที่สุดในผู้สูงอายุ คือบ้านที่พื้นลื่น ไม่มีราวจับในห้องน้ำหรือไฟส่องสว่างไม่เพียงพอ ลองคิดดูนะครับ แค่ลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน ถ้าไฟไม่พอหรือพื้นเปียกก็เสี่ยงล้มทันที ดังนั้นจะเห็นว่าการล้มในผู้สูงอายุไม่ได้มาจากความซุ่มซ่ามหรือไม่ระวัง แต่เป็นผลรวมของหลายปัจจัย ทั้งร่างกายที่เปลี่ยนไป โรคประจำตัว ยาที่ต้องกิน และสภาพแวดล้อมรอบตัว ซึ่งถ้าเราเข้าใจสาเหตุพวกนี้ ก็จะสามารถป้องกันได้ตรงจุดมากขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ เวลาผู้สูงอายุล้มแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าแค่ฟกช้ำ หรือแค่เจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวก็คงหาย แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบจากการล้มรุนแรงกว่าที่เราคิด และส่งผลได้ทั้งร่างกาย จิตใจ รวมไปถึงครอบครัวเลยครับ 1. ผลกระทบทางร่างกาย การล้มเป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ของกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุ ซึ่งถือว่าอันตรายมาก งานวิจัยต่างประเทศระบุว่า หลังผ่าตัดกระดูกสะโพกหักแล้ว ผู้สูงอายุเกือบครึ่งหนึ่ง ไม่สามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมอีกเลย และบางรายอาจจะต้องนอนติดเตียงตลอดไป อีกทั้งยังมีภาวะแทรกซ้อนเช่น แผลกดทับ ปอดอักเสบ หรือกล้ามเนื้อลีบตามมาด้วย 2. ผลกระทบทางจิตใจ ไม่ใช่แค่ร่างกายที่บาดเจ็บ แต่ใจของผู้สูงอายุก็ได้รับผลกระทบอย่างมากด้วยครับ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพบว่าผู้สูงอายุไทยกว่า 39%จำกัดกิจกรรมของตัวเองเพราะกลัวการล้ม เช่น ไม่กล้าออกไปเดิน ไม่อยากขึ้นลงบันได ไม่อยากไปตลาด ผลก็คือยิ่งขยับน้อยลง ร่างกายยิ่งอ่อนแรงลง และเสี่ยงล้มมากขึ้น กลายเป็นวงจรที่อันตราย เพราะฉะนั้นการล้มในผู้สูงอายุไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุเล็ก ๆ แต่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่อาจทำให้ผู้สูงอายุจากที่เคยเดินเหินได้ กลายเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่นไปตลอด และยังบั่นทอนคุณภาพชีวิตทั้งของตัวท่านเองและครอบครัวด้วยครับ
คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าทำไมผู้สูงอายุถึงหกล้มง่าย และผลกระทบที่รุนแรงขนาดไหน ต่อไปเรามาดูวิธีป้องกันการหกล้มกันบ้างครับ ข้อแรก การออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อและสมดุล งานทบทวนของ USPSTF JAMA 2025 ระบุชัดเจนว่าการออกกำลังกายที่เน้นกล้ามเนื้อขาและการทรงตัว เช่น ไต้ชิ เดินช้าๆ โยคะผู้สูงอายุ หรือแม้แต่ท่าสควอตเบาๆ สามารถลดโอกาสการหกล้มได้อย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างง่ายๆที่ทำได้ที่บ้าน คือลุกจากเก้าอี้ช้าๆ 10 ครั้งต่อวัน หรือเดินรอบบ้าน 5-10 นาที ถ้าออกกำลังกายพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษ แต่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อและปรับสมดุลได้ ข้อ 2 โภชนาการที่เหมาะสม ผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีนเพียงพอเพื่อเสริมมวลกล้ามเนื้อ และวิตามินดีกับแคลเซียม เพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูก งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการกินโปรตีนเพียงพอช่วยลดภาวะซาโคพีเนีย และความเสี่ยงหกล้ม ข้อ 3 ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ การตรวจสายตา การได้ยิน และการทบทวนยาที่ใช้เป็นสิ่งสำคัญ ยาบางชนิด เช่น ยานอนหลับ หรือยาลดความดัน อาจทำให้เวียนหัวหรือง่วงซึม งานวิจัยจาก USPSTF พบว่าการปรับยาบางชนิดช่วยลดโอกาสหกล้มได้จริง ข้อ 4 การใช้อุปกรณ์ช่วยเดินอย่างถูกวิธี อุปกรณ์ช่วยเดินเช่น ไม้เท้า วอล์กเกอร์ หรือรองเท้าที่ไม่ลื่น สามารถเพิ่มความมั่นใจให้ผู้สูงอายุเดินได้ปลอดภัยขึ้น งานวิจัยจาก PMC 2014 พบว่าการใช้เทคโนโลยีตรวจจับการล้ม รวมกับอุปกรณ์ช่วยเดิน อย่างช่วยให้รีบเข้าช่วยเหลือทัน ลดความรุนแรงจากการหกล้ม ข้อ 5 ปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน งานวิจัยไทยในจังหวัดนครนายก 2024 แสดงว่าโปรแกรมป้องกันการหกล้มแบบสหปัจจัย เช่น การให้ความรู้ ออกกำลังกาย ปรับบ้าน มีผลลดอุบัติการณ์การหกล้มได้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ติดราวจับในห้องน้ำ ปูพื้นกันลื่น เปิดไฟให้สว่าง เก็บของเกะกะให้เรียบร้อย สรุปก็คือครับ การป้องกันการหกล้มไม่ได้ยาก แค่ใส่ใจร่างกายตัวเองและสภาพแวดล้อมรอบตัวเล็กน้อย ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้มากแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ แม้เราจะป้องกันเต็มที่แล้ว แต่ก็อาจเกิดเหตุไม่คาดคิดได้ ผู้สูงอายุอาจเผลอหกล้มขึ้นมา ดังนั้นการรู้วิธีรับมือหลังล้มสำคัญไม่แพ้การป้องกัน ขั้นแรกอย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นทันที ให้ผู้สูงอายุค่อยๆ ตรวจสอบร่างกายก่อนว่า มีอาการเจ็บ บวมหรือผิดรูปตรงไหน งานวิจัยใน PLOS ONE 2023 พบว่า การพยายามลุกขึ้นเองทันทีหลังล้ม บางครั้งทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำหรือกระดูกแตกมากขึ้น ข้อ 2 ขอความช่วยเหลือทันที ถ้ามีคนอยู่ด้วยให้โทรเรียกหรือขอความช่วยเหลือทันที หากล้มอยู่คนเดียว ควรมีอุปกรณ์แจ้งเตือนฉุกเฉิน เช่น ปุ่มกด SOS หรือ Wearable Fall Detector งานวิจัยจาก PMC 2014 พบว่า การใช้เทคโนโลยีตรวจจับการล้ม ช่วยให้การเข้าช่วยเหลือเร็วขึ้น ลดผลเสียจากการล้ม ข้อ 3 หลังเหตุการณ์ พบแพทย์เพื่อตรวจสาเหตุ การล้มอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น ความดันโลหิตต่ำ เวียนศีรษะ โรคกระดูกพรุน หรือปัญหาการใช้ยา การตรวจและปรับปรุงปัจจัยเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงการหกล้มครั้งต่อไป ข้อ 4 การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ กายภาพบำบัดเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเสริมกล้ามเนื้อและปรับสมดุล งานวิจัยของ PLOS ONE 2023 ระบุว่า ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโปรแกรมฟื้นฟูหลังการล้ม สามารถกลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้น และมั่นใจในการเคลื่อนไหวมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ควรให้กำลังใจด้านจิตใจ เพราะหลายครั้งผู้สูงอายุจะกลัวการล้มซ้ำ การสนับสนุนจากครอบครัวช่วยลดความกังวลและเพิ่มความมั่นใจ สรุปง่ายๆ คือ หลังล้ม สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเพิ่งรีบลุก ขอความช่วยเหลือ ตรวจหาสาเหตุ และเริ่มฟื้นฟูทั้งร่างกายและใจ เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้ผู้สูงอายุกลับมาเดินได้อย่างมั่นใจ และลดความเสี่ยงหกล้มครั้งต่อไป คุณผู้ฟังครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจะเห็นว่าการหกล้มในผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องเล็กๆ จริง ๆ ครับ เพราะสามารถส่งผลต่อร่างกาย จิตใจและครอบครัวได้อย่างมาก แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ใส่ใจร่างกายและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อและสมดุล เช่น ไตชิ เดินรอบบ้าน สควอตเบาๆ รับประทานอาหารให้ครบถ้วน โปรตีนเพียงพอ วิตามินดีและแคลเซียม ตรวจสุขภาพและทบทวนการใช้ยาเป็นประจำ ใช้อุปกรณ์ช่วยเดินอย่างถูกวิธี ปรับบ้านให้ปลอดภัย เช่น ราวจับ พื้นกันลื่น แสงสว่างเพียงพอ เพียงสิ่งเหล่านี้เล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยลดความเสี่ยงการหกล้มได้อย่างชัดเจนครับ จำไว้นะครับ การล้มครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิต แต่การดูแลใส่ใจเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะช่วยให้ผู้สูงอายุก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง มีความสุขและปลอดภัย ช่องรู้ไว้ไม่ป่วยของเราก็ขอฝากไว้เท่านี้ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกคนดูแลผู้สูงอายุในบ้านได้ดียิ่งขึ้นครับ